สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะเราจะมาอ่านหนังสือ ภาษาอังกฤษใช่ไหมคะอ่ามาเลย Reading A B C สาม นะคะอ่าพร้อมนะคะอ่านะคะ เราเคยอ่านไปแล้วนะคะ วันนี้คุณครูจะอ่านซ้ำให้เด็กๆได้ ได้อ่านคำศัพท์ได้เยอะๆ แล้วก็ อ่านได้ชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะ M O O N เมื่ออูเน moon ดวงจันทร์ ดออวงอดวง จออะนอทอรอกรัน จันทร์ดวงจันทร์ S P O O N เซอร์เพออูเน spoon ช้อน ชออนอชอนไม่โทช้อน R O O M เรอูเม room ห้อง หอองอหองไม่โทห้อง B R O O M เบรอูเม broom ไม้กวาด มอไอไม้ไม่โทไม้ กวอาดอกวาด ไม้กวาดนะคะ ไม่ยากเลยนะคะเด็กๆ อ่านซ้ำอีกครั้งนะคะ อ่านบ่อยๆ เด็กๆ จะจำคำศัพท์ได้นะคะ อ่านทั้ง แบบธรรมดาแล้วก็อ่านแบบโฟนิกนะคะ แล้วก็คำแปลด้วย แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ